สวัสดีครับผมปอนครับ
สวัสดีครับโอครับ
กิฟค่ะ
อยู่กับพวกเรา 3 คนอีกครั้งนะครับผมกับช่อง IPOND TV นะครับนี่ก็จะเป็น Reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 199นั่นเองก็เมื่อหลังจาก EP ที่แล้วเนาะสื่อเฮาก็เหมือนผ่านนู่นผ่านนี่ไปเยอะเนาะแล้วก็ได้มาเจอกับเหมือนเป็นแบบสู่ประตูไปอีกมิติหนึ่ง
อ่ะฮะ ไปอีกทีหนึ่งอืม
ใช่
แบบว่ามันเรียกร้องเหลือเกินแบบให้เข้าไปอะไรอย่างงี้นะครับโอเคก็เดี๋ยวไปดูกันต่อผมกับ Reaction ของตัวในเรื่องนี้ใน EP ที่ 199 นะครับ
ตอนที่ 199
เรียกเก่งมาก
อืม
ก็เราเป็นตัวท็อปอะเขาเลยเรียกเราบ่อย
ทางก้าวตัดขาดห้วงอากาศ
ห้วงอากาศ
เอ้ย สถานที่แห่งนี้แม้จะสงบเป็นอย่างมาก แต่ไม่รู้ทำไมถึงรู้สึกหนาวหนาว ข้าว่าเรารีบเผ่นก่อนดีกว่า
ส่วนลึกเป็นผืนว่างเปล่า เมื่อรู้ขยายไปถึงที่ไหน ทางโบราณลึกลับ ถ้าไม่ใช่โชค ก็เป็นภัย ในเมื่อมาแล้ว ก็ต้องไปดูหน่อย
เอ้ย
ไม่โชคก็ภัยอ่ะ
เออ
เอ้ยดูสิ ทางสิ้นสุดแค่นี้แล้ว พวกเรากลับกันเถอะ
อ๋อเออยัง
สำรวจหน่อยแล้วกัน
อืม
เกล็ดมังกรย้อนอุปกรณ์สมบัติโดยธรรมชาติ
พลังนี้แม้ทำลายเกล็ดมังกรย้อนไม่ได้ แต่ก็อย่าไปดูถูก
เห็นไหมเห็นไหม บอกแล้วว่าไปไม่ได้ มุมบามเข้าไปเผลอๆจะติดกับดักเอาง่ายๆนะ
ดูสิ ไม่เสียหาย ใช่ว่ามันจะข้ามไปไม่ได้
ใช้เนตรสวรรค์วิถีต่อสู้ตรวจสอบ ดูว่ามีบาดเจ็บภายในหรือเปล่า
ขี้ขลาด เฮ้ย
ไปเลย
วางใจเถอะ ข้าเอาอยู่ เฮ้ย
นะ
ยะ เฮ้ย เฮ้ย พลังใกล้เคียงข้อสวรรค์ จะมีสักกี่คนที่ฝ่าไปได้
ช้าหน่อยช้าๆหน่อย โถ่ไอ้สมองข้าคงกระทบกระเทือนหมดแล้ว สุดทางแล้ว
มันต้องมีเส้นทางนะ
ท่านนี่ไม่ฟังคำแนะนำเลย ก็ไม่รู้ว่าเป็นข้อดีหรือข้อเสียของท่านกันแน่
อืมก็จริง
อืม
<laughs>
ทางก้าวตัดขาดเส้นทางสู่ชีวิตอมตะ
ก้าวตัดขาดชีวิตอมตะ ฮะ เส้นทางชีวิตถูกตัดขาด
ช่างเล่นคำจริงนะ
เฮ้ยอย่าบอกว่าไม่มีอะไรอีกล่ะไม่เชื่อฟังหินเทพอาจพบภัยพิบัติได้
สุดทางแล้ว
สุดทางได้สักที บอกแล้วว่าไม่มีอะไรให้สืบหรอกกลับกันเถอะ
จะกลับอีกเดียวกลัว
ฮะ
กลัว
พังปะ
ฮะ
อ๋อโอ้ยมันมี
อะไรโผล่ขึ้นมา
เออเป็นกั้น
แย่แล้วพวกเราถูกจับเป็นเต่าในไหแล้ว
ว้า
พุยพุย เธอเป็นเต่าคนเดียวไปเลย
อืม
เงย
น้อง อ๋อมันเลื่อนบีบเข้ามาเลยว่ะ
แย่แล้วบอกแล้วว่ามันคือเส้นทางชีวิตขาดคราวนี้ถูกบีบอัดจนแบนแน่
บีบเข้ามา วงบีบวงบีบ
เช่นนั้นก็พังออกไป เฮ้ย เฮ้ย
ไม่ได้แน่เลย เขียนว่า อุ้ย
ทำลายฟ้าดิน จะเห็นชีวิตอมตะ
ทำลาย
ฮะท่านเคยเรียนอักษรโบราณด้วยเหรอ
ข้าไม่เคยเรียน แต่ความหมายของมัน จู่ๆก็ขึ้นมาเอง
อืม
ดูจากข้อความแล้วมันบอกให้เราทำลายกำแพงนี้
ฮะงั้นจะได้ชีวิตอมตะงั้นเหรอ งั้นจะลองเชื่อสักครั้ง เงยหินเทพอันดับหนึ่งมาแล้วเงยเย้ งง ได้ชนแล้วไม่สะเทือนงั้นก็ลองมัมดูสักทีสิมัมมัม
บัมบัม
แข็งมาก เฮ้ยนี่มันเนื้อหินอะไรกันเนี่ย
ถ้างั้นตอนเข้าสู่บูชาศักดิ์สิทธิ์ คงต้องใช้พลังเต็มที่ ข้าเอง
เฮ้ย ดันได้ว่ะ เฮ้ย
เฮ้ย
ใครเนี่ย
ผีหลอก
อย่าเหลวไหล นั่นผู้บำเพ็ญเพียร กำแพงหินถูกผลักถอยออกไป แต่กลับมีร่างศพนี้ปรากฏขึ้น
เอาไปร่างทรง
หรือว่า
โอ้มี
โอ้โหมีอีกว่ะ
ว่าแล้วเชียว
เอาอีก
ไปอีกเอออยากรู้อีก
ไป อยากเห็น 1 2 3 4 5 6 7 8 คน
ดูจากเสื้อผ้าของพวกเขาคงไม่ใช่คนในยุคปัจจุบัน
คนเหล่านี้ ไม่มีดวงจิต
ว้าเหินขึ้นไปเป็นเซียนแล้วสินะ
อุ้ย
ตำรากล่าวไว้ไม่ผิดกายเนื้อของพวกเขาถูกทิ้งไว้ที่นี่
อ๋อ
ดวงจิตออกจากร่างได้ชีวิตอมตะ
กายเนื้อคือรากฐานของวิถีธรรมจิตออกจากร่าง ก็เหมือนกับไร้ที่อาศัยสุดท้าย ข้าก็ไม่เอาเส้นทางนี้แน่ เริ่มแปลกๆแล้วไปกันเถอะ เฮ้ย
แปด
กลิ่นอายยิ่งใหญ่มาก ยิ่งทะลวงออกไปจากที่นี่ ก็เหมือนถูกดูดเอาดวงจิต ไปยังโลกอีกแห่งหนึ่ง
พี่ใหญ่
อุ้ย
เฮ้ย
ท่านจะเหินขึ้นฟ้าแล้วทิ้งพวกเรางั้นเหรอ
ไม่ สะกด
เอา
งั้นก็ต้องไม่ทำลายกำแพง
เรื่องนี้มีเงื่อนงำ
เออ
จะถูกมัดไม่ได้เด็ดขาด ชีวิตที่เป็นอมตะ แลกกับการละทิ้งอดีต และทอดทิ้งมิตรสหาย ถ้างั้น ข้าก็ไม่เอาด้วยหรอก
ก็ต้องเลือกอ่ะ
อ๋อเพราะมันเขียนไว้นี่เนาะ
หลังกำแพงหิน มีกลิ่นอายที่แข็งแกร่ง ดึงดูดให้ข้าไปสืบเสาะ แต่คนเหล่านั้น เหมือนจะจากไปนานหลายยุคสมัย หากถูกดูดเข้าไป จะมีวันกลับมาได้เหรอ
ข้านึกว่าท่านจะทิ้งพวกเราเหินขึ้นฟ้าไปคนเดียวแล้ว
ชีวิตอมตะเหมือนจะไม่ใช่การหลุดพ้น แต่เป็นประสบเคราะห์ ต้องสืบให้ชัดว่าดวงจิตเมื่อออกจากร่างแล้วมันไปที่ใด ไม่หรอก ข้าทรมานกับพวกเจ้า ยังไม่หนำใจเลย
เฮ้ท่านจิตใจดีขนาดนี้ ย่อมตระหนักรู้ได้บ้างแหละ
ป่าหินแห่งหนึ่งโบราณอมตะ
อ๋อเหลืออีกสองคนนี่หว่า
เออใช่
อ๋อที่มันหนีมาได้ว่า
ในเมื่อยืนยันแล้วว่าเขาอยู่ที่นี่เหตุใดถึงไม่ไปจับกุมกับตั้งค่ายกลจันทราโบราณซะนี่
วางกับดักไว้รอบนอกใช้เสียงมารบกวนจิตใจ รอเขาเข้ามาติดกับจะไม่เหมาะเจาะกว่าเหรอ
ฝึกแค่คราเดียว ดวงจิตกลับมั่นคงมากขึ้น ใช้โอกาสนี้เข้าสู่ระดับบูชาศักดิ์สิทธิ์
ระดับบูชาศักดิ์สิทธิ์ช่วงระดับเทพสวรรค์
เขตแดนบูชาศักดิ์สิทธิ์ บำเพ็ญสำเร็จแล้ว
เขตแดนบูชาศักดิ์สิทธิ์
นี่คือพลังต่อสู้ระดับเทพสวรรค์ เหมือนขึ้นไปจับดวงดาวบนท้องฟ้า ลงไปทำลายใต้พิภพ ทะลุฟ้าทะลวงดิน ยากจะต้านทานได้
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ท่านเหม่อลอยอีกแล้วนะ
กลับมาแล้วยังเกือบหลงทาง
คุยกับตัวเองอยู่
แดนบูชาศักดิ์สิทธิ์นี้ ช่างแปลกประหลาดนะ
เสียงมารนี้อาจทำให้ธาตุไฟเข้าแทรกหากมันไล่ทันบำเพ็ญของท่าน
ในเมื่อมาแล้ว ก็อย่าให้พวกเขาหนีไปได้อีก ไปเถอะ ข้าจะสร้างอานุภาพ แค่ตีระฆังไม่กี่ที จะส่งผลถึงข้าได้ยังไง พวกเจ้าสองคนเหรอ ที่ก่อกวนข้าไม่เลิกเนี่ย
ออกมาได้สักทีนะที่นายแข็งแกร่งกว่าก่อนหน้าดีมาก
กิ่งขึ้นแล้วจ้า
โอ้โห ถอยตรงคออ่ะ
เก็บ
เฮ้ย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 
อ๋อจะดูดเก็บ เก็บก็เก็บเอาเดเอาเด
ปึ้ม
แค่แสงหิ่งห้อย ที่จะส่องประกายแข่งกับจันทรา
อุ๊ย
อุ้ย
สหาย ร่างของห่วง คอยส่งมอบไปยังแดนยมโลก พรสวรรค์ระดับนี้นำไปหลอมรวมต้องประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่แน่
เออมั่นใจเวอร์
เรื่องนั้นค่อยว่ากันอีกที ต้องให้ข้าหลอมรวมก่อน
เออ
โอ้กระจอก
หลอมอย่าง
น้ำเต้าเนี่ย
ไอโดนดูดเข้าอย่างเงี้ยเจอบ่อย
เออ โอ้ย
เกรดมังกร
เจ็ดมังกร
เก็บมังกรว่ะ
โถ่เอ้ย ใครคือหิ่งห้อย ใครคือจันทรา
อย่าเรียกว่าหิ่งห้อยเลยค่ะชีวิตมืดมนเกิน
<laughs> เป็นยุงไหม
<laughs>
เปิดค่ายกล วารีเทพจันทราละลายสรรพสิ่งได้
ละลายสรรพสิ่ง
ค่ายกลเชื่อมมิติงั้นเหรอ วารีเทพจันทรา เพื่อจะต่อกรกับข้า ถึงขั้นยอมพังทลายไปพร้อมทุกสิ่งทุกอย่างเลยงั้นเหรอ ไม่นึกถึงสิ่งมีชีวิตมากมาย ในที่แห่งนี้สักหน่อยเหรอ
เออ
น้ำเจอน้ำ
อ๋อ
ปะทะกันไปเลย
น้ำสื่อห้าวจะมีไฟฟ้าเลยว่ะ
เออ
โอ้
เออ
อ้าว
อ้าวไปแล้ว
โดนเอง
ไปแล้ว ละลายทุกสิ่ง
อ้าวงงดิ
ช้าก่อน
หืม
เจ้ามีพรสวรรค์ มิสู้ให้ข้าออกได้ เรื่องที่เจ้าขัดแย้งกับลัทธิโบราณต่างๆ
เอา
ถึงตอนนั้น
เออเออเออ
วิชาใน 3,000 ทวีปจะเป็นของเจ้า
เม็ดเม็ด
ให้เวลาสักหน่อยลัทธิต่างๆ
อ๋อเจ้าน้ำมาละลายหมด
จะช่วยให้เจ้าขึ้นสู่จุดสูงสุดได้
งั้นเหรอ แล้วเหตุใด เจ้าต้องแอบส่งพลังอาคมด้วย
เออ
เออ รู้ค่ะ
รู้
ระฆังดังเพราะคนตีค่ะ
ระฆังดีเพราะ ค่ะ เออ
เรียบร้อย
ทำลายค่ายกล ปิดทางออก
รับทราบ
ปึ้ม
ข้าก็ควรออกไปเดินเล่นสักหน่อย ตำหนักเซียนแดนยมโลก สังหารเทพสวรรค์ทั้งหมดให้สิ้นซาก
งูทองส่งความสุข
งูมาโชคเปลี่ยน
มีงูมีได้ มิอาจชิงใช้กับงู
อ๋อปีงูเหรอ
ก้าวหน้าไปกับงู
ปีใหม่ปีใหม่มั้งน่าจะปีใหม่
อ๋อปีอ๋อปีนี้
สีงูเป็นมงคล
ปีงูมะเสง ตายตอนรอบนึงมันก็ปีมังกรด้วยป่ะ
ใช่
อืม
โลกอันสมบูรณ์แบบขอให้ทุกคน ปี 2025 มีมงคลยิ่งใหญ่
ปี 2025 มีมงคลยิ่งใหญ่ในปีงู
เออ
เออแม่
เออ
เลิศเกิน
โลกอันสมบูรณ์แบบปีมะเส็งสมหวังในทุกสิ่ง ระดับบูชาศักดิ์สิทธิ์ระดับในการข้ามผ่านที่พิเศษ
บูชาศักดิ์สิทธิ์
อยู่ระหว่างระดับเพลิงเทพกับระดับเทพสวรรค์
เออ
เออ
แม่มาตอนหลังคือลืมเนื้อเรื่องลืมอะไรไปแล้วเนี่ย
<laughs> กันซีนเวอร์
ก่อนก่อนหน้านี้เกิดอะไรขึ้น
เออแม่มาแม่หลิวมาแบบว่าแย่งซีนหมดเลยเนาะนะครับอ่ะก็มาเริ่มจากอะไรวะอ๋อ
อ่าฮะ
มันเริ่มจากไอ้เข้าไปในเมืองไอ้มิติ
เข้าไปในโลกนั้นเออ
อ๋อ
นั้นแหละที่เขาบอกว่า
มิตินั้น
เรียกร้องเรียกร้อง
มี ความดึงดูดเรียกร้องก็เอาง่ายๆคือเหมือนเป็นอีกสายหนึ่งก็คือสู่การเป็นชีวิตอมตะ
เออ ใช่
อ่า
ใช่
แต่ก็ต้องมาแลกด้วยการที่กายเนื้อ
ละทิ้งเนาะ
ร่างกายเนื้อเออ
มันก็จะต้องอยู่ตรงนี้เออจิตก็เออไปหมดเลยทุกอย่างอะไรอย่างนี้
ถูกแล้วก็ต้องละทิ้งไปหมดเลย ใช่ทั้งเพื่อนทั้งอะไรอย่างเงี้ยก็ต้องทิ้งให้หมดซึ่งแบบสื่อห้าพอเห็นปุ๊บ
ใช่
ก็เลยไม่เอา
เอ้ยมันไม่เอาดีกว่า
ไม่เอาดีกว่ามันไม่ใช่ทางของเราอะไรอย่างนี้
ใช่ ก็เลยแบบยังดีที่แบบกลับมาทันเนาะอะไรอย่างงี้แล้วก็กำลังแบบกำลังจะบำเพ็ญอยู่นั่นแหละพักหนึ่งอะไรอย่างงี้
อ่า
ขึ้นเป็นบูชาศักดิ์สิทธิ์แล้วป่ะระดับ
ใช่ใช่
อ่าใช่เนาะแล้วก็อยู่ดีก็ได้ยินใครมันมาก่อกวนอะไร
เออ
เออตีระฆัง
อืมสร้างอาคมไว้เออ
เออมาตีระคงระฆังอะไรแถวนี้เนาะอะไรอย่างงี้ก็เลยแบบขอไปดูซะหน่อยสิใคร
เออก็คือสองคนที่เหลือรอดจากครั้งที่แล้ว
ใช่ที่มันแบบแอบหนีไปเนาะอะไร
ใช่
เออ
อย่างงี้ก็มันก็ไอ้เพื่อนไอ้สองนั้นก็โอ้โหห้าวหาญใหญ่บอก
หิ่งห้อยเหรอจะมาสู้แบบ
เออว่าเออ
จันทรา
แสงจันทร์เออทันจันทราอะไรเงี้ย
อะไรที่มีการดูดเสือเข้าไปอ่ะพังหมด
พังหมด
แป๊บ
แป๊บ
ใช่ไม่
เดียว
เดียวนั่นแหละ
ว่าจะเป็นเจดีย์เป็นหอเป็น
เออ
เออ
ระฆังอะไรก็แล้วแต่
พังหมดพังหมดจริงแล้วก็เลยจัดการเรียบเนาะ
อืม
อืม
จนไปถึงไอคนที่สองเนี่ยมันก็แบบแอบจะเม็ดเออ
เออ
แอบทำเป็นแบบเดี๋ยวข้าช่วยนะปุ๊บ
เออ
เออ
แต่เบื้องหลังคือแอบใส่อาคมไปอะไรอย่างงี้สือห้าวก็รู้ทันพอดี
แอบส่งอาคมเออ
จัดการเรียบร้อย
จัดการไปซานอนนะครับอ่ะก็เดี๋ยวไปรอดูกันต่อละกันว่าใน EP หน้าจะเป็นยังไงต่อไปเนาะนะครับโอเคแต่นี้ก็จบแล้วนะผมสำหรับ Reaction กับอนิเมะโลกอันสมบูรณ์แบบใน EP ที่ 199 นะครับก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy แล้วก็สนุกไปด้วยกันนะครับก่อนจากกันไปนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดกระดิ่งแล้วก็ฝากให้ทาง IPOND TV ใน X ด้วยนะครับสำหรับวันนี้พวกเราสามคนต้องขอตัวลาไปก่อนแล้วก็ไปเจอกันใหม่ทีหนึ่งกับ Reaction ใน EP หน้านะครับผมวันนี้ไปแล้วนะครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ